สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับ Temple of Life School นะคะ โรงเรียนแห่งแสงเพื่อการตื่นรู้จิตวิญญาณและพลังงานนะคะ วันนี้ Master L ก็จะมาสอนวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ หัวข้อเรื่องความถี่นะคะ ทุกคนรู้ป่ะว่าโลกเนี้ยไม่มีอะไรแบบเงียบจริงๆนะคะ ทุกอย่างมันสั่นอยู่ตลอดเวลา แต่ถ้าใครสั่นเพราะกินชาเขียวมากเกินไป อันนั้นไม่เกี่ยวแล้วนะคะ โอเคมาเออ นะ เวลาอกหักหนักอกหนักใจเดินก็ยังไม่ตรงเลยนะคะ ฟังเพลงเศร้าก็แล้วอะไรก็แล้ว นี่คือชีวิตติดอยู่กับความถี่ต่ำนะคะ แต่ถ้าเสียงสูงใสใสใสมาก ใสแบบเนี้ย อ่า นี่คือความถี่สูงนะคะ เวลาได้ตังค์ได้เงินก้อน แฟนไลน์มาบอกว่าคิดถึงนะตัวเอง โอ้โห โลกทั้งโลกนี้แบบสดใสเลยใช่ป่ะ เหมือนเสียง ติ้ง ติ้ง ใสๆเลยใช่ป่ะ แล้วความคิดในหัวคุณก็เหมือนเครื่องวิทยุ ถ้าคิดลบก็เหมือนหมุนไปเจอสถานีเถื่อนเสียงซ่าซ่าเลยใช่ป่ะ มีแต่ดราม่า แต่ถ้าคิดบวกก็เหมือนเจอสถานีหมอลำม่วนๆเปิดเพลงเต้นกันมันทั้งแก๊งเลยใช่ปะ <laughs> ความถี่ต่ำก็คืออารมณ์ลบนะคะ หนักๆ อึนๆ กดดัน ความถี่สูงก็คืออารมณ์บวกเบาๆ โปร่งใส สมาธิก็คือการที่เหมือนรีโมทปรับคลื่นในหัวเราอะ จะหมุนไปทุกข์หรือหมุนไปสุข ก็อยู่ที่ตัวคุณเองนะคะ โลกใบนี้มันก็เหมือนเป็นลำโพงยักษ์เลยนะคะ แกนกลางโลกมันสั่นคล้ายๆกองเบสนะคะ ตุ่มตุ่มตุ่มตลอดเวลาเนี่ยแหละเขาเรียกว่าคลื่นชูมาน resonance นะคะ อ่า เคยได้ยินปะชูมาน resonance นะคะ โลกเรามีสนามแม่เหล็กหุ้มอยู่นะคะ ระหว่างพื้นดินกับชั้นบรรยากาศไอโอโนสเฟียร์ มันเสมือนเป็นโพรงก้องเสียงยักษ์นะคะ ฟ้าผ่าแต่ละทีเนี่ยจะกระตุกให้เกิดคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าวิ่งวนรอบโลกเลยทุกคนนึกออกป่ะ ความถี่เฉลี่ยจะอยู่ที่ เจ็ดจุดแปดสาม เฮิรตซ์ นักวิทยาศาสตร์เรียกว่าความถี่นี้เป็นเสียงหัวใจของโลกนะคะ แต่สายพลังงานอย่างพวกเราเนี่ยคลื่นชูมานเนี่ยนะคะ ก็คือจังหวะหัวใจของไกอานะคะ Mother Earth อ่า ถ้าคลื่นมันแกว่งแรงๆ มนุษย์เนี่ยบางคนก็จะรู้สึกได้เลยนะคะ เช่นมึนหัวง่วง ซึม หรือบางคนเนี่ยก็ อินขึ้นมาเลยว่ากูอยากเปลี่ยนชีวิตว่ากูเป็นอะไรไม่รู้ว่าบางคนแบบมีอาการแบบกูไม่อยากอยู่บนโลกใบนี้แล้วอยากกลับโลกกับดาวกูคือมันคือพลังงานใหม่ที่ทำให้โลกอัปเกรดนะทุกคนคนที่จูนได้อะ ก็จะตื่นรู้คนที่จูนไม่ได้ก็จะฟุ้งซ่านกันไปต่างๆนานานะคะคลื่นชูมาเนี่ยมันก็คือ Wi-Fi ของโลกดีๆนี่เองนะคะเวลาโลก up speed เน็ตขึ้นเป็น ห้าจี หกจี เนี่ยคนที่มือถือเก่าใจเก่าที่ยังติดลบอยู่เนี่ยมันจะค้างอะไรที่มันกากๆนะคะโหลดไม่เข้าแต่คนที่มือถือใหม่จะใจใสใจนิ่งจะออนไลน์ได้เร็วคุยกับจักรวาลเหมือน TikTok ไม่มี lag นะคะโลกมันมีชีพจรของมันจริงๆนะทุกคน อืมเรียกว่าคลื่นชูมานเนี่ยอย่างที่บอกเวลาคลื่นมันแกว่งแรงเนี่ยร่างกายและจิตใจของเรามันจะรับรู้ได้นะคะคนที่ฝึกจิตนั่งสมาธิก็จะจูนติดได้ง่ายกว่าคนที่วุ่นวายฟุ้งซ่านอีกนะคะจะ งงงงหงุดหงิดเหมือนมือถือกากากเจอเน็ตแรงอะไรเงี้ยมันรับไม่ได้นะคะคือมันมันคือคลื่นความถี่ธรรมชาติที่โลกปล่อยออกมามนุษย์ก็อยู่ในคลื่นนี้แหละนะคะถ้าโลกจูน ขึ้นลงอารมณ์คุณก็ขึ้นลงด้วยนะคะ มันเกี่ยวเนื่องกันนะคะง่ายๆเลยโลกคือดีเจเปิดเพลงอยู่ตลอดเวลาเราก็คือนักเต้นที่อยู่บนฟลอร์นะคะจะสนุกหรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับดีเจว่าจะเปิดเพลงแนวไหนนะคะจักรวาลไม่ได้เงียบนะคะจริงๆมันมีคลื่นวิ่งอยู่เต็มไปหมดทั้งคลื่นวิทยุคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าคลื่นแสงดาวแต่ละดวงก็ปล่อยเสียงนะคะของมันออกมาเองนะคะแต่ว่าหูของคนอ่ะมันมันไม่ได้ยินไม่ได้ยินหรอกนะคะเพราะมันอยู่นอกช่วงความถี่ของคนนะคะนักวิทยาศาสตร์เขายังเคยเอาเสียงจากดาวเคราะห์มาปรับความถี่ให้ฟังได้จริงๆเลยนะคะเสียงแม่งแบบโคตรหลอนอะคล้ายๆกับเพลงอวกาศอะทุกคน อืมบางคนไม่รู้นะว่าเสียงแบบยักษ์เสียงแบบ โอ้โหอะไรที่มันมันหลอนมากอะ โลกจะแตกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเคยได้ยินใช่ป่ะได้ยินข่าวใช่ไหมเออจักรวาลก็เหมือนคอนเสิร์ตใหญ่อะดวงตา เอ้ยไม่ใช่ดวงตา ทุกดวงดาวคือวงดนตรี คนละแนวนะคะบางวงก็เล่นแจ๊สบางวงเล่นเมทัลบางคนบางวงก็เล่นหมอลำนะเอาจริงๆแล้วพวกมนุษย์ต่างดาวอ่ะเขาไม่ได้พูดภาษากันแบบอย่างที่มนุษย์พูดนะคะแต่เขาใช้คลื่นความถี่นี่แหละในการสื่อสารทุกคนเข้าใจป่ะที่เรียกว่าเทเลพาธีนั่นเองนะคะหรือว่าโทรจิตนะคะเพราะเสียงพูดเนี่ยมันช้าเกินนะคะมันช้า มัน มันกว่าจะเข้าใจอ่ะมันกว่าจะถึงอ่ะแต่คลื่นจิตอ่ะมันส่งได้ไวเหมือน Wi-Fi เข้าใจปะถ้าความถี่เราต่ำเกินอ่ะก็จะรับสัญญาณจาก being เขาไม่ได้นะคะเหมือนมือถือกากๆที่อยู่กลางป่าไม่มีสัญญาณแค่นั้นเองนะคะไม่ไม่ ติดต่ออะไรไม่ได้เลยแต่ถ้าจูนความถี่จิต สูงสูงสูงเช่นสมาธิลึกเนี่ยนะคะมันก็เหมือนกับเปิดแอปคุยกับ being ได้เลยนะคะคนมันก็คือตัวรับสัญญาณนะคะร่างกายคนเราแม่งก็เหมือนเอ่อเครื่องรับวิทยุดีๆนี่เองสมองก็คือเสาอากาศหัวใจก็เปรียบเสมือนได้ว่าเป็นเครื่องขยายเสียงนะคะจิตวิญญาณก็คือโปรแกรมที่คอยเลือกคลื่นนะคะสุดท้ายแล้วเราจะฟังคลื่นแบบไหนอยู่ที่เราจะปรับสวิตช์ยังไงแค่นั้นเองถามว่าเวลาเรานั่งสมาธิมันจูนยังไงเออร่างกายเรามันคือเสาอากาศนะคะ ก่อนนั่งสมาธิเราต้องนั่งตรงใช่ไหมหายใจดีๆเหมือนตั้งเสาอะเราต้องตั้งเสาก่อนอากาศทีวีไม่งั้นมันเจอแต่ภาพ ที่แบบ ที่มันเป็นเส้นๆซ่าๆเคยเห็นทีวีไหมเออทีวีรุ่นเก่าๆอะ ซ่า มองภาพแบบไม่ชัดอะ ที่เรียกว่านิมิตเบลอนิมิตเบลอไม่ชัดเจนนะคะอืม ลมหายใจก็จะเหมือนกับเป็นปุ่มหมุนวิทยุเวลาเราโฟกัสที่ลมหายใจเข้าออกมันมันจะเป็นเหมือนการกำลังหมุนปุ่มหาคลื่นอยู่ทุกคนเข้าใจไหมตอนแรกอาจจะได้ยินแบบเป็นคลื่นซ่ามันก็หมายถึงการที่คนเราฟุ้งซ่านนี่แหละพอนั่งเรื่อยๆไปสัญญาณแม่งจะเริ่มแบบคมชัดขึ้นละส่วนจิตมันก็จะเหมือนวิทยุใช่ไหมถ้าเราจิตตกเครียดหงุดหงิดเนี่ย จูนไปเจอสถานีเพลงอกหักก็เป็นคลื่นต่ำแล้วใช่ไหมถ้าจิตสงบอ่อนโยนมีเมตตาจูนเจอสถานีเพลงสวรรค์สดใส นะการสมาธิขั้นสูงมันก็เหมือนกับอินเทอร์เน็ตจักรวาลดีๆนี่เองนะคะถ้านั่งนิ่งๆเนี่ยจริงๆคุณไม่ใช่แค่ฟังสถานีในโลกนะคุณจะสามารถเชื่อมกับ Wi-Fi จักรวาลรับคลื่นข้อมูลจากที่อื่นๆบางเรียกก็บางบางคนเขาจะเรียกว่าอะไรนะอ่ายานทัศนะเอออะไรประมาณนั้น คนบางคนก็บอกว่าคือสัญญาณจากดาวอื่นกาแล็กซี่อื่นจักรวาลอื่นอะไรประมาณนั้น อืมซึ่งการนั่งสมาธิมันก็เหมือนกับนั่งหมุนวิทยุถ้าคุณใจร้อนเดี๋ยวกด แรงไปเจอคลื่นเถื่อนบ้างอะไรบ้างเสียงผีเฮี้ยนบ้างอะไรบ้างเนี่ยนะคะที่ไปเจอนิมิตลวงนิมิตหลอกอะไรอย่างเงี้ยนะถ้า คุณใจเย็นหมุนเบาๆจูนไปเรื่อยๆสุดท้ายก็เจอนะคะเจอสถานีเพลงเพราะๆที่ทำให้ใจเราสบายใจนะคะเก็ตยังนะสมาธิมันก็คือรีโมทปรับคลื่นในหัวใจนี่แหละลมหายใจคือสายไฟเชื่อมเครื่องจิตสงบความถี่สูงเบาใส นะจิตวุ่นวายความถี่ต่ำหนักอึดอัดแค่นั้นเองสมองคนเนี่ยมันก็เหมือนเครื่องคลื่น อ่าไม่ใช่ เครื่องส่ง เอ่อเครื่อง รับสัญญาณไฟฟ้านะคะ สมองเรามันปล่อยคลื่นสมองตลอดเวลานะคะทั้งไม่ว่าจะเป็นเบต้าอัลฟาเทต้าเดลต้านะคะ ซึ่งคลื่นพวกนี้จริงๆแล้วมันเหมือน Wi-Fi น้อยๆที่ส่งออกมาจากหัวเรานะคะ ปกติเราส่งออกแต่ไม่เคยไปรับของคนอื่น เพราะเสียงในหัวเราดังกว่าไง เออ พวกมนุษย์ต่างดาวหรือ being เนี่ย มันคือเครื่องรับสัญญาณเทพนะ ถ้า being ที่พัฒนาแล้วเขาจะจูนตรงที่คลื่นสมองเราได้เลย โดยไม่ต้องผ่านปาก หู ตา นะคะ ใช้ตรงคลื่นไฟฟ้าในสมองได้เลย ได้ข้อมูลชัดกว่าการพูดอีก เรียกว่าการดาวน์โหลดคลื่นความถี่นะคะ ง่ายๆ พวกมันจะสื่อสารแบบ AirDrop จิตนะคะ ไม่ต้องมีสาย ยู เอส บี เลยนะทุกคน เออ เวลาที่เราทำใจนิ่งๆเนี่ยนะคะ ทำให้ช่องรับสัญญาณเราเปิดนะคะ เวลาเราทำสมาธิสูงเนี่ยจิตมันก็เหมือน hotspot อะ เปิดตลอดเวลาเลย แล้วพวก being แม่งก็แค่เชื่อมคลื่นความถี่เข้ามานะคะ ติ้ง ข้อความมาแล้ว เก็ตแล้วกูเข้าใจแล้ว สิ่งที่มึงสื่อสารมา เขาส่งแบบเป็นแพ็คพลังงานมานะ ไม่ใช่คำ ไม่ใช่ประโยคนะเว้ย เออ แต่เป็นพลังงานความคิดนะ เวลาเข้ามาในหัวเรา เราตีความเป็นภาพเป็นคำใช่ไหม เป็นความรู้สึกตามภาษาของเรา ตามภาษาของเราเอง เขาไม่ได้บังคับเรานะ แต่เหมือน broadcast broadcast เขาส่งออกมาเป็นเหมือนลำโพง คนที่คลื่นตรงกับเขาก็ได้ยิน ก็รับไปได้ เราก็เข้าใจ คลื่นที่ไม่ตรงกับเขาก็เหมือนมือถือที่ไม่ได้ต่อ Wi-Fi มันก็เงียบนะคะ เปิดอะไรไม่ได้ ไม่รู้ข้อมูลเลย เสิร์ช Google ก็ no connect นะคะ <laughs> แต่การรับคลื่นจาก อ่า พวก being เนี่ย การที่จะรับได้ก็ไม่ใช่ว่าการนั่งสมาธิเสมอไปนะคะทุกคน อันนี้จะบอกให้รู้ก่อนเลย คนส่วนใหญ่จะเข้าใจผิดแล้วติดกันตรงเนี้ยว่าการนั่งสมาธิต้องเห็นแสงภาพได้ยินเสียงแสงสีเสียง แล้วเจอประสบการณ์แบบเว่อร์ๆไม่งั้นแบบเหมือนนั่งเสียเวลาใช่ไหมเออ คือคาดหวังอะว่านั่งแล้วจะต้องเห็น แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่แบบนั้น วิทยาศาสตร์บอกว่า สมองแต่ละคนจูนคลื่นไม่เท่ากัน บางคนสมองแม่งไวมาก รับสัญญาณภาพเสียงแสงสีเสียงได้เลย บางคนรับมาเป็นความรู้สึกนะคะ แค่รู้เฉยๆว่าอันนี้จริง อันนี้ไม่จริง แยกแยะได้ อันไหนลวง อันไหนหลอก นิมิตลวงหลอกนะคะ บางคนรับเป็นไอเดียความเข้าใจใหม่มา อยู่ดีๆก็คิดออกไอเดียปิ้งแวบขึ้นมานะคะ นั่นแหละ ใช่ อืม ไม่ต้องนั่งสมาธิก็รับได้ เพราะบางคนสมองจิตมันเหมือนมือถือรุ่นที่รองรับ ห้าจี อยู่แล้ว เข้าใจปะ ต่อให้ไม่ ไม่ตั้งใจจูน มันก็ยังรับสัญญาณได้เอง บางทีเรียกว่า ที่ ที่เขาเรียกว่า อ่า natural psychic นะ อย่างมัสเอลเองก็ไม่เคยนั่งสมาธินะ ไม่ ไม่เคยแบบนั่งหลับตา ไม่ชอบนั่ง อืม แต่มัสเอลทำอะไร ทำสมาธิเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลา เล่นดนตรี เขียนแผนผังพลังงานจักรวาล ใช้สมาธิตลอดเวลา มีไอเดีย มีไอเดียมาตลอดเวลา ทำอะไรรู้ตัวอยู่ตลอด อืม ทำสมาธิเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลา แล้วไอเดียทุกอย่างมันจะปรากฏ ปิ้ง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 แวบมาตลอด ไม่ต้องการเห็นภาพแล้วก็แสงสีเสียงในนิมิตใดๆเลย ไม่ต้องตีความจากนิมิตนะคะ สมาธิคือเครื่องมือไม่ใช่เป้าหมาย การนั่งสมาธิทำให้คลื่นจิตใสขึ้น เหมือนเซตกระจก แต่ถ้าเกิดมาพร้อมกระจกใสอยู่แล้ว มันไม่จำเป็นต้องเซตต้องเช็ดเยอะก็ยังมองทะลุออกไปได้ เข้าใจปะ บางคนจูนได้โดยธรรมชาติเลยนะคะ ซึ่งลักษณะคนประเภทเนี้ยมักรับคลื่นผ่านหัวใจไม่ใช่ตาหูในสมาธินะคะ ซึ่งเราจะไม่เห็นแสงสีแต่รู้เดาแม่นได้แบบไม่มีเหตุผลไม่ใช่คลื่นต้องเห็นเป็นภาพนะคะ คลื่นมันแปลออกมาได้หลายภาษามาก ภาพเสียงความคิดความรู้สึก ซึ่งสายเนี้ยจะเรียกว่าสายรับข้อมูลดิบนะคะ อืม แปลเป็นความเข้าใจเลย ไม่ต้องมานั่งดูการ์ตูนแสงสีเสียงให้เวียนหัวนะคะ อืม เพราะฉะนั้นคนที่นั่งสมาธิแล้วไม่เห็นภาพแสงสีเสียงอะไรได้เหมือนคนอื่น ก็ไม่ต้องสงสัยหรือไม่ต้องเสียใจ ไม่ต้องไปตีความอะไรนะคะ อืม คุณอาจจะเป็นหนึ่งในสายลับข้อมูลดิบเหมือนมาสเตอร์แอลก็ได้นะคะ เออ เวลาครูรับคลื่นนะ ครูก็เอามาแปลงเป็นความรู้วิธีสอนคนเรื่องเล่าให้คนเข้าใจได้ง่ายๆเนี่ยค่ะ คนที่มาเรียนกับครูก็เลยเหมือนได้ shortcut ไปเลย ไม่ต้องมานั่งภาวนาสิบปี แล้วไม่เข้าใจ ภาวนามาสิบปีก็ยังไม่เข้าใจเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับฉัน นิมิตที่ฉันเห็นมันคืออะไร ไม่มีใครถอด สามารถบอกฉันได้เลย ไม่มีใครสามารถถอดรหัสให้ฉันได้เลย อืม นะ แต่มาสเตอร์แอลสามารถเข้าใจในตรงนี้ได้ แล้วชี้แนะได้นะคะ เพราะครูเป็นคนแปลภาษาระหว่างจักรวาลเป็นภาษามนุษย์แบบบ้านๆให้ทุกคนเข้าใจได้ง่ายขึ้นประมาณนั้นนะคะ อืม สมมุติจักรวาลส่งไฟล์ซิปครูรับมาใช่ไหมครูแตกไฟล์แล้วเล่าให้นักเรียนฟังแบบง่ายๆขำๆแบบที่พูดอยู่นี่แหละนะคะ ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นการเขียนแผนผังพลังงานจักรวาลการสอนการ healing ครูใช้ทักษะรับคลื่นมานะคะคลื่นความถี่เป็นฐานทั้งนั้นไม่ต้องเห็นแสงไม่ต้องเห็นเสียงแฟนซีเพราะว่าสิ่งที่ครูได้เนี่ยมันคือเนื้อหาความเข้าใจนะคะ ซึ่งแม่ง practical นะคะ สมาธิมันก็เหมือนเครื่องรับทีวีนะคะ บางคนต้องนั่งหมุนเสาอากาศกว่าจะเจอช่องใช่ไหมสามห้าเจ็ดเก้าแต่บางคนแม่ง มีเคเบิลยาแก้วเข้าบ้านอยู่แล้วเปิดปุ๊บติดปั๊บเลยเข้าใจปะไม่เห็นแสงสีก็ไม่ใช่ว่าเชื่อมไม่ได้นะคะแต่อาจจะเป็นรูปแบบของการรับคลื่นของคุณไม่ใช่ทางภาพทางเสียงนะคะแต่รับคลื่นความถี่ผ่านความรู้ความคิดความเข้าใจมากกว่านะคะซึ่งการนั่งสมาธิมันก็ แค่ช่วยให้ชัดขึ้นนะคะไม่ใช่ว่าถ้าไม่นั่งแล้วจะเชื่อมไม่ได้นะคะ อืมถ้า ใครที่ไม่ชอบนั่งเฉยๆไม่ชอบนั่งหลับตามันก็มีแนวทางอื่นให้ปฏิบัติสมาธิเยอะแยะมากมายเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นปลูกต้นไม้ทำสวนครัวหรือจะวาดรูปวาด เย็บปักถักร้อยถักโครเชต์อะไรได้หมดเป็นสมาธิเคลื่อนไหวได้หมดเลยค่ะไม่ต้องเสียใจเลยว่าฉันไม่สามารถนั่งสมาธิได้เหมือนคนอื่นฉันไม่สามารถสื่อสารกับเบื้องบนได้ เลิกคิดไป นะคะ เออ ซึ่งประเภทการรับคลื่นของแต่ละคนเนี่ยมันก็จะมีหลายสายด้วยกันนะคะบางคนก็สายฝันนะคะฝันเป็นเรื่องเป็นราวเลยเป็นวรรคเป็นเวเลยนะคะใครที่ อยู่สายไหนก็ไปสังเกตเอาเองนะคะ อืม นะ เวลา being เขา AirDrop ใส่คนเนี่ยนะคะ มันไม่ใช่ส่งไฟล์รูปนมแมว อะไรนะแต่มันแบบอะไรไงอ่ะส่งเป็นความคิดภาพข้อมูลชุดใหญ่เข้าหัวเลยนะคะ เหมือนคุณนอนอยู่ดีๆตื่นมารู้วิธีทำการบ้านคณิตศาสตร์ทั้งเล่มทั้งที่เมื่อคืนเอ้ยกูนอนดูการ์ตูนอยู่อะไรประมาณนั้นนะกูยังไม่เข้าใจอะไรเลยตื่นมาทำได้เฉยเลยนะคะพอใจสงบแบบ ช่องสัญญาณก็เปิดเวลาเราสมาธินิ่งๆใจไม่ฟุ้งซ่านมันก็จะเปิดเป็นเหมือน hotspot เลยนะ being มันก็สามารถ log in เข้ามาได้คุยได้เขาไม่ได้ใช้ภาษาเขา telepathy นะคะเวลาที่เขา telepathy เวลา telepathy เนี่ย เขาไม่ได้ส่งเป็นคำพูดแต่ส่งภาพความรู้สึกพลังงานหรือแพ็คข้อมูล ตู้มเดียวเลยเข้ามาในหัวเรานะคะเราอาจจะตีความออกมาเป็นคำได้แต่ต้นฉบับมันก็คือความรู้สึกดิบๆนะคะ ถ้าความถี่ต่ำเนี่ยมันจูนไม่ติดเลยนะคะถ้าใจเรายังโกรธหวงหึงติดลบมันจะเหมือนมือถือกากๆที่ไม่มีเน็ต being แม่งเลยไม่ค่อยเสียเวลาโทรมาหานะคะคนที่ยังดราม่าอยู่ อะไรเงี้ยมันไม่เสียเวลามาคุยนะคะ การ telepathy ของอ่า being เนี่ยมันก็เหมือนการส่งสติ๊กเกอร์ไลน์นะคะตรงเข้าหัวเลย ไม่ต้องพิมพ์ไม่ต้องกดส่งแต่ภาพมันแบบเด้งขึ้นมาในหัวเลยนะคะทีนี้เรามาพูดถึงคลื่นความถี่ อ่าแบบอื่นบ้างที่คนมันเอามาทำลายล้างกันนะคะมันเป็นอย่างไร มันเป็นแบบไหนมันคืออาวุธเสียงนะคะเรียกว่า sonic weapon นะคะความถี่เสียง อ่า แบบมันทำให้คนเวียนหัวเจ็บหูอ้วกได้เลยนะคะอืมอันนี้ก็เป็นความถี่ประเภทหนึ่งที่บางกองทัพบางประเทศเขาก็มีนะคะ แอร์ ราด นะคะ Long Range Acoustic Device อ่ามันคือ ยิงเสียงดังๆใส่ฝูงชนเลยแล้วแบบแม่งไม่ตายแต่แม่งทรมานหัวใจชิบหายเลยอะเหมือนเปิดเพลงเจ็บนิดเดียวเวอร์ชั่นสองร้อยเดซิเบลใส่หัว เออแล้วก็คลื่นแม่คลื่นอะไรนะคลื่นไมโครเวฟคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้ามนุษย์พัฒนาอาวุธแบบคลื่นไมโครเวฟ ไว้ทำให้เครื่องบินตกได้นะขีปนาวุธของข้าศึกถึงกับเจ๊งเลยนะทุกคนเออแถมยังมีทฤษฎีว่าอะไรยิงใส่มนุษย์ได้ด้วย ร่างกายแม่งจะร้อนแบบ โดนเวฟไก่ทอด เค เอฟ ซี เลยทุกคนสุกเลย อืมจริงแรงมาก นิวเคลียร์ก็เหมือนกันนะคะระเบิดนิวเคลียร์เนี่ยแม่งไม่ได้แค่ระเบิดตุ้มเดียวนะมันปล่อยคลื่นรังสีแกมมานิวตรอนด้วยนะทำลายเซลล์แบบสุดยอดเลยเนี่ยคือเป็นการ คลื่นทำลายล้างระดับจักรวาลเลยนะที่โลกเรา ใช้ใส่ เคยมีแล้วจริงๆด้วยนะคะอืมสงครามจิตวิทยาด้วยคลื่นเนี่ย มีงานวิจัยนะว่าคลื่นความถี่ต่ำอ่าอินฟราซาวเนี่ยมันทำให้คนรู้สึกเหมือนเห็นผีเลยนะทุกคนแรงมาก เวลาอยู่ในห้องที่มีคลื่นต่ำๆวิ่งอยู่ในอากาศบางคนจะขนลุกหวาดระแวงทั้งที่มันไม่มีอะไรเลยนะคือแบบประสาทหลอนไปเลยอะนะคะบางทีทหารเขาก็ใช้วิธีเนี่ยทำให้ข้าศึกเสียขวัญนะคะ ง่ายๆคือแบบเปิดผีหลอกด้วยคลื่นนะคะทีนี้พวกเราในฐานะตื่นรู้ทางจิตวิญญาณและพลังงานแล้วเนี่ยความคิดลบความโกรธความเกลียดมันเป็นคลื่นความถี่ต่ำนะคะ เวลาแพร่ไปเยอะๆมันก็เหมือนอาวุธพลังงานด้านมืดยิงใส่กันโดยไม่รู้ตัวเลยนะคะ การด่า แรงๆหนึ่งครั้งก็เหมือนยิงคลื่น sound wave นะคะ เมตตาหนึ่งครั้งก็เหมือนส่งเพลงกล่อมเด็กใส่ใจไปนะคะ บนโลกอ่ะ ก็มีอาวุธคลื่นนะคะไม่ใช่มีแต่ปืนกับมีดนะคะบางทีเขาก็ยิงเสียงดังๆใส่จนอ้วกได้เหมือนกันนะคะ อืมบางทีใช้ไมโครเวฟย่างคนแบบไก่ เค เอฟ ซี เลยนะคะแต่ที่โหดกว่านี่ก็คือคลื่นความคิด ของคนนี่แหละนะคะ อืม เกลียดทีนึงเหมือนยิงจรวดใส่กันเลย ก็อยู่ที่ว่าคุณจะเอามันไปใช้ยังไงนี่แหละ จะเลือกเป็นเพลงฮีลใจหรือจะเป็นเสียงทำลายก็เลือกเอานะคะคนที่มาศึกษาตื่นรู้เนี่ยเขาก็จะ ผลดีของการที่มาศึกษาตื่นรู้อ่ะมันก็จะรู้เกี่ยวกับคลื่นความถี่นะคะจะได้เข้าใจว่าเออจิตเนี่ยมันก็เหมือนวิทยุนะคะเวลาเราคิดเรารู้สึกอ่ะมันไม่ใช่ล่องลอยนะคะแต่มันเหมือนเป็นคลื่นจริงๆความโกรธความถี่ต่ำหนักๆทึบๆนะคะส่วนความรักความเมตตาก็จะเป็นความถี่สูงใสๆโปร่งๆนะคะแปลว่าถ้าคุณอยากเจอโลกแบบไหนคุณก็ต้องปรับคลื่นจิตให้ตรงถูกไหมคนเราถ้าตื่นรู้แล้วต้องรู้วิธีป้องกันพลังงานลบนะคะเข้าใจเรื่องคลื่นแล้วจะรู้ว่าบางทีเรา ซึมเพราะโดนความถี่ลบของคนอื่นยิงใส่มานะคะ เช่นเวลาเดินเข้าห้องแล้วเจอบรรยากาศแม่งอึดอัดอะทั้งที่ไม่มีใครพูดอะไรเลยนะนั่นแหละเขาเรียกว่าคลื่นที่มัน อ่าคลื่นความคิดที่มันลอยอยู่แล้วเรารู้สึกได้นะคะ ถ้าเรารู้ทันเราก็ตั้งเกราะนะคะ จูนจูนคลื่นหลักของเราเองไม่ให้มันโดนกลืนนะคะ ต้องเข้าเข้าถึงการสื่อสาร ขั้นสูงด้วยการทำไง สมาธิการ ภาวนา การปรับคลื่น ให้คมชัดนะคะทำให้การสื่อสารเรากับจักรวาล คมชัดมากขึ้น ให้มัน ศักดิ์สิทธิ์หรือแม้แต่ being นะคะ ได้ง่ายขึ้นสื่อสารได้ง่ายขึ้น เพราะทุกอย่างแม่งสื่อสารด้วยคลื่นอยู่แล้ว แค่เราหมุนไม่ตรงเอง เราต้องเข้าใจว่าจักรวาลเป็นดนตรีใหญ่นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันมีจังหวะการสั่นของมันเองนะคะ ตั้งแต่เซลล์ในร่างกายจนถึงกาแล็กซี่เลย ถ้าเข้าใจคลื่นคุณจะรู้ว่าโลกเนี้ยมัน ไม่มีของอะไรที่มันแยกจากกันจริงๆเลยนะคะ คุณก็จะแบบใช้ชีวิตแบบเคารพทุกอย่างนะคะ เพราะทุกสิ่งเนี่ยแม่งกำลังเล่นเพลงเดียวกัน คุณจะรู้สึก รู้จักใช้พลังงานเพื่อการเยียวยา ฮีลลิ่ง หรือเรกิ หรือการส่งพลังงานมันคือ เรียกว่าเป็นการปรับคลื่นของเราให้มันสูงขึ้นเราส่งออกไปหาคนอื่นได้นะคะ ทุกอย่างเป็นคลื่นพลังงานนะคะ คนที่เรียนเรื่องพลังงานก็เหมือนดีเจวิทยุ ถ้าคุณไม่เข้าใจเรื่องคลื่นเนี่ย คุณจะเปิดเพลงแบบซ่าๆไม่มีใครฟัง แต่ถ้าคุณเข้าใจเรื่องคลื่น คุณจะเลือกได้ว่าเออจะเปิดเพลงไหน เพลงรัก เพลงหมอลำ หรือเพลงฮีลใจให้โลกฟังแค่นั้นเองนะคะ รู้จักคลื่นก็รู้วิธีปรับจิตตัวเอง รู้จักใช้วิธีป้องกันจะได้ไม่ไปโดนความถี่ลบเล่นงานนะคะ รู้จักใช้สื่อสาร ก็คุยกับจักรวาลได้ สิ่งที่มองไม่เห็นได้ รู้จักใช้การเยียวยาเป็นก็สามารถส่งคลื่นบวกไปรักษาคนอื่นได้นะคะ สุดท้ายเนี่ย เราเข้าใจว่า เรากับจักรวาลเป็นเพลงเดียวกันนะคะ นะ โอเค เข้าใจเนาะสำหรับวันนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ